สวัสดีเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ รีวิวสักคิ้วสักปากสักขอบตาบนนะคะ ของครูบุ้งนะคะAll About Beauty นะคะ ที่พัทยาค่ะ นี่นะคะคือผลงาน วันแรกจะมีลักษณะนี้นะคะ สักคิ้วนะคะปลื้มมากว่ารอบนี้ได้สีที่ถูกใจแล้วก็ไม่เข้มจนเกินไป ดูเป็น nature นะคะ แล้วก็ขอบตานี่ก็เลิศมากชอบมากเลยนะคะ ดิฉันเพิ่มความหนาเข้าไปเพราะว่าถ้ามันลอกสีลอกแล้วเนี่ยก็จะพอดี แล้วยิ่งปากนะคะครูบุ้งทำให้รอบนี้คือแน่น แล้วก็ไม่บวมเลย บวมน้อยมากของลีน่านะคะ รอบก่อนๆรอบก่อนนู้นนะคะ จะบวมกว่านี้นิดนึงนะคะ แต่รอบนี้มีความรู้สึกว่าไม่บวมมากเลย แล้วก็ หลังจากที่ยาชาหมดเลยนะคะ ก็แบบโอเค สามารถกินอะไรได้หมดทุกอย่างเนาะแต่ว่าเราต้องงดของเผ็ดนะเพื่อนๆสัก7วันนะคะ จะดีที่สุดนะคะ เดี๋ยว วันไหนที่ สีลอกหมดแล้วทั้งหมดเลยทั้ง3อย่าง เดี๋ยวลีน่าก็จะมาแชร์ให้ดูอีกทีว่าจะเป็นลักษณะยังไงนะคะ อยากจะบอกแนะนำเพื่อนๆนะคะ ที่สักคิ้วสักปากแก้โหงวเฮ้งให้เราดีๆอย่างนี้นะคะ เสริมโหงวเฮ้งไม่ใช่แก้นะคะ เสริมโหงวเฮ้งดีๆอย่างนี้นะคะ ไปหาครูบุ้งได้นะคะทำแบบสะอาดแล้วก็ละเอียดมากแล้วก็ ละมุนละไมนะคะ ให้กับคือใส่ใจให้ทุกคนเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ไปนะคะ ครูบุ้งมีหลากหลายมากให้เลือกนะคะ แล้ว เพื่อนๆชอบแบบไหนนะคะ ก็คุยกับครูบุ้งได้เลยนะคะนี่ก็มาแชร์นะคะว่าที่สักปากสักคิ้วนะคะ เสริมโหงวเฮ้งปังๆที่พัทยาดีๆ คุณภาพดีๆ แล้วก็ ราคาเป็นกันเองนะคะ บริการถึงใจมากดูแลหลังการ ทำสักปากสักคิ้วเนี่ยเลิศมากจริงๆนะคะ ก็ไปหาที่ครูบุ้งได้นะจ๊ะ แล้วเจอกันนะคะในคลิปต่อไปหลังจากที่สีเราหลุดแล้วจะเป็นยังไงนะคะ หลังจากสีหลุดเนี่ยมันก็จะ drop ลงนะคะ 30% แล้วมันจะพอดีมากๆ เดี๋ยวลีน่าจะมาแชร์อีกทีนึงนะคะเพื่อนๆ แล้วรอติดตามนะจ๊ะ